สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เจ ดี เอ็น Car Zone วันนี้เราจะพามารีวิวแบบจัดเต็มของรถกระบะรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก Thailand Next Generation Green Pickup Truck กระบะสายเขียวอนาคตที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับเทคโนโลยีรักโลกได้อย่างลงตัว โดยเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่มาพร้อมเอกลักษณ์ใหม่ของ Thailand Generation ล่าสุดด้วยกระจังหน้าทรงแอโรไดนามิก ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ดุดันซุ้มล้อกล้ามชัด และตัวถังสีเขียวมรกตแบบเคลือบเงาที่สื่อถึงความเป็นอีโคเต็มรูปแบบพร้อมเส้นสันรอบคันและราวหลังคาแบบลอยตัว รวมถึงตัวถังอลูมิเนียมเสริมความแข็งแรง และล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่ให้ทั้งความหรูและความแกร่ง ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบ Infinity Bar ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าและกระบะบรรทุกแบบเสริมแรงที่รองรับงานหนักได้อย่างมั่นใจถัดเข้ามาที่ภายในซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าหรูมากกว่ากระบะทั่วไปเพราะมาพร้อมจอคู่โค้งขนาดใหญ่ แผงแดชบอร์ดหุ้มหนังอีโคสุดพรีเมียมไฟ ambient รอบห้องโดยสารหลังคาพาโนรามาระบบฟอกอากาศอัจฉริยะเบาะนั่งระบายอากาศและคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่มีชาร์จไร้สาย ระบบเลือกโหมดการขับขี่และผู้ช่วยเสมือน เอ ไอ Mobility ของไทยที่ช่วยให้การขับขี่ล้ำยุคและสะดวกสบายยิ่งขึ้นส่วนพื้นที่ด้านหลังกว้างขึ้นพร้อมโต๊ะพับได้ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และช่องแอร์ปรับอิสระทำให้การเดินทางไกลสะดวกมากขึ้น ต่อมาด้านสมรรถนะกระบะรุ่นใหม่นี้ใช้ขุมพลังไฮบริดไฟฟ้าที่ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรเข้ากับแบตเตอรี่ความหนาแน่นสูง ให้กำลังรวม สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งดีเยี่ยม ลากจูงหนักได้สบาย และยังประหยัดน้ำมันพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วงล่างปรับตามสภาพถนนระบบควบคุมแรงบิดขนาดลุยออฟโรดและโหมด Eco Boost ที่ช่วยประหยัดในเมืองอีกทั้งยังมีโหมดไฟฟ้าล้วนสำหรับวิ่งระยะสั้นแบบไม่ใช้น้ำมันเลย ทำให้รถคันนี้ทรงพลังและรักโลกในเวลาเดียวกัน ในส่วนของความปลอดภัยมาพร้อม Guardian บวก Protection Suite ประกอบด้วยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เรดาร์ป้องกันการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนจุดอับสายตา ช่วยประคองเลนเตือนง่วงนอน ตรวจจับคนเดินเท้า ช่วยลงทางชัน ถุงลมนิรภัยลอยตัว และโครงสร้างหน้าไทเทเนียมเสริมแรงที่ช่วยลดแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งยังเป็นครั้งแรกในกระบะไทยที่มีระบบ Emergency Drone Beacon Support ซึ่งโดรนกู้ภัยขนาดเล็กจะปล่อยตัวอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ จุดเด่นสำคัญของรถรุ่นนี้คือเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน การออกแบบล้ำสมัยห้องโดยสารสไตล์ luxury สมรรถนะไฮบริดระยะไกลระบบความปลอดภัยแบบโดรนระบบกระบะอัจฉริยะและผู้ช่วยขับขี่ เอ ไอ ทำให้โดดเด่นที่สุดในตลาดกระบะเอเชีย ส่วนราคาเริ่มต้นคาดการณ์ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท และรุ่นท็อปอยู่ที่ราว หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากกับเทคโนโลยีที่ให้มาและในบทสรุป สองพันยี่สิบหก Thailand Next Generation Green Pickup Truck ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นยานยนต์อนาคตที่รวมพลัง ความฉลาดความหรูและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับสายลุยครอบครัวคนเมืองและผู้ที่อยากได้กระบะดีไซน์ไม่เหมือนใคร และขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ เจ ดี เอ็ม Car Zone